อัปเดตสต็อกกันหน่อยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ทำมาหากิน ไว้ใช้งานภายในครอบครัวนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ สต็อกเข้าใหม่แน่น ๆ เลย มีตั้งแต่แบรนด์รองยันแบรนด์หลักเลยค่ะพี่ๆค่ะมีให้เลือกเพียบเลยนะฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจรถกระบะไว้ใช้งานนะ แนะนำดูคลิปนี้ให้จบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องลูกหมูกระบะมือ2เกรด A นั่นเองนะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตสต็อกรถกระบะกัน วันนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่ารถกระบะเข้าใหม่เพียบเลยนะคะ มีตั้งแต่แบรนด์หลักแบรนด์รองมีให้ครบ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 เท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะ อยากได้กระบะไว้ใช้งานนะคะ นี่คันนี้นะคะ ราคาดีมากนะคะ เริ่มต้นที่ 299,000 นะคะ คันนี้สวยงามเช่นเดียวกันพี่ๆขาห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ D-Max นะคะนิสสันมีให้ครบนะคะ Toyota Revo ฝั่งนี้เราก็มีให้นะ นี่เลยนะคะ มีให้ครบถ้วนแบบนี้เลย พี่ๆ สวยงามทุกคันแน่นอน เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่กันเลยแล้วกันเนาะสำหรับคันแรกคันนี้นะคะเดี๋ยวพามาดูคันนี้กันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นนะคะ D-Max นะคะ Highlander ตัวแคป 1.9 ตัว ZP นะคะ ได้ตัวท็อปเลย รถปี 22 ไมล์ 55,000 โลนะคะ กับราคา 729,000 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดตารางแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ สวยงามป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครแบบนี้เลยนะคะเราไปดูด้านในกัน ด้านในของเขานะคะก็จะได้ในส่วนของเบาะ Coolmax นะคะ เป็นเบาะความเย็นนะคะ เบาะทำความเย็นมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัย multifunction กุญแจ keyless ปุ่ม push start นะคะ จอ Android Air Auto เกียร์ออโต้ค่ะพี่นะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีแอร์หลังให้ด้วย 2 จุดแบบนี้นะคะ ได้เบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันเลย เบาะคู่หน้าเป็นเบาะ Coolmax นะคะ เก็บความเย็นได้ดีมากๆนะคะ เวลาจอดรถตากแดดนะคะรถไม่ร้อนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ นะอ่ะขยับกันมาอีกนิดนึงนะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยได้เป็นตัว Z นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 679,000 รถปี 22 ไมล์ 90,000 นะคะคันนี้ได้ไมล์ 90,000 นะคะ เป็นตัว Z นะคะคันนี้เนี่ยจะได้เบาะ Coolmax เหมือนกันนะคะคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบไขพวงมาลัย multifunction จอ Android แอร์หมุนใช้งานง่ายๆเลยเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ราคาก็จะเบาลงมานั่นเองนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นตัว D-Max นะคะ D-Max 2 คันนี้รู้สึกว่าจะเป็น 2.5 ตัว Z ปี 2013 คันนี้ราคาอยู่ที่ 299,000 ค่ะพี่เป็นเกียร์ manual เบาะผ้านะคะ เป็นตัว cab เปิด cab ได้แบบนี้เลย นะคะพวงมาลัย power มีให้ครบแล้ว ใครงบน้อยนะคะ แล้วก็เน้นใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้ได้เลยนะคะพี่ๆ นี่เลยนะคะ สีฟ้านั่นเองนะคะ ส่วนด้านหลัง2คันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Black Edition นะคะ คันนี้จะเป็นตัวแคปนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ตัว E นะคะ คันนี้รถปี 20 ไมล์ 28,000 389,000 นะคะ เกียร์แมนนวลนะ ส่วนคันนี้นะคะ ไปกันไวๆเลยนะ เพราะรถเยอะมาก คันนี้นะคะเป็นตัว 2.5 ตัว EL รถปี 19 ไมล์ 53,000 369,000 นะคะ ได้เกียร์แมนนวลเหมือนกันนะคะ ภายในเบาะผ้าแบบนี้เลย จอ Android Auto นะคะ เกียร์แมนนวล 6 สปีดนะคะ พวงมาลัย multifunction มีให้ครบเลยนะคะ ตกแต่งลวดลายได้สวยงามมากๆนะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Revo ตัวเตี้ยนะคะ ตัวสูง 4 ประตูแคปมีให้ครบเลยนะคะ คันนี้เนี่ยได้ตัว E ปี 20 Prerunner นะคะ มี Carry Boy ให้แล้วเรียบร้อยเป็นรถหน่วยงาน คันนี้ได้ปี 19 499,000 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนใครชอบตัวเตี้ยนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีเลือกเยอะแยะมากมายพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะ ใครมองหาเครื่องยนต์ 2.8 แนะนำคันนี้เลยนะคะ 2.8G Prerunner 379,000 รถปี 16 คันนี้ได้เกียร์แมนนวล 6 สปีดนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นปี 20 ราคาเริ่มต้น 549,000 แต่คันนี้นะคะ ได้ปี 20 ราคา 499,000 ไมล์ 200,000 นะคะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะคะโตโยต้าขึ้นชื่อเลย ไมล์วิ่งได้เป็นล้านโลนะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วง D-Max สีดำนะคะ ตัวนิสสันนะคะสีขาวนะคะ หรือจะเป็นสีแดงคันนี้เกียร์แมนนวลนะคะ ใช้ได้เหมือนกันหมด ใครสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยคันนี้ได้ปี 23 แล้วนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็น D-Max นะคะ เครื่องยนต์ 1.9 ตัว Z รถปี 20 ไมล์ 110,000 โลนะคะ ราคา 599,000 นะคะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ตัว X Series นะคะ ตัว Rare Item ก็มีให้นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัว 1.9 X Series รถปี 22 ไมล์ 65,000 749,000 นะคะ คันนี้สวยงามแน่นอนนะคะ ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะ จอดเรียงรายกัน 3 คันแบบนี้นะคะ ราคาดีทุกคันแน่นอนนะคะใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 หรือแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ ชอบใจคันไหนแคปรูปและทักไลน์มาได้เลย เบอร์ลูกหมูสามารถแอดไลน์ขึ้นนะคะ ส่วนใครอยู่แถวแถวกรุงเทพเนาะหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ อยากมาชมรถตัวจริง อยากมาทดลองขับนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ พี่ๆสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ มีประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์แถมให้ฟรี 1 ปี 20,000 โลทุกคันเลย พร้อมกับประกันฉุกเฉินบนท้องถนนอีก 1 ปีนะคะคันนี้เนี่ยเป็น Revo Smart Cab นะคะตัว 2.4 มิตรปี 23 ไมล์ 12,000 459,000 คันนี้นะคะ ได้เกียร์ manual นะเบาะยังไม่ได้แกะเลยพวงมาลัย multifunction จอ Android นะคะ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะสำหรับคันนี้นะคะคันต่อมา เช่นเดียวกันนะคะ คล้ายกันเลยนะคะ เป็นตัว Entry นะสำหรับคันนี้เป็นตัว Entry นะคะ สวยงามไม่แพ้กันนะคะสำหรับ Revo ตัวเตี้ยนะคะ รถทำมาหากินเลยนะพี่ๆ สนใจคันไหนติดต่อหาลูกหมูได้เลยด่วนๆนะคะ ห้ามพลาดเลย อัปเดตสต็อกกันประมาณนี้ละกันนะคะ ใครชอบคันไหนแคปป้ายทะเบียนหรือสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรมาก็ได้หรือทักไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย สวัสดีค่ะ